ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธี ด้วยปัจจุบันได้เกิดโรคติดต่อจากไวรัสโคโรนาติดเชื้อทั่วโลกแล้วกว่า 3,220,268 ราย ให้หลายประเทศทั่วโลกใช้มาตรการล็อกดาวน์หรือปิดเมือง รวมถึงประเทศควบคุมโรค ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจโควิด -19 โดยนำเงินที่ได้รับมอบจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัย ที่ประสบความเดือดร้อนจากโควิด -19 โดยมอบถุงยังชีพให้ ร่วมกับท่านประธานด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เราจะมีของที่จะต้องแจกประชาชนอยู่แล้วนะครับ 4 คนนะครับ
ส่วนข้าราชการตำรวจปกติกากีที่อยู่ประจำเต็นท์สภาพเหมือนเรากำลัง
ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขณะนี้ Grab Police กำลังจะบันทึก
เอออย่างนี้แหละ
อาญาครับ เนาะ อันนี้เป็นความห่วงใยของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้นำถุงยังชีพมามอบให้ อันนี้ข้าวนะครับ ข้าวกล่อง ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ เป็นความห่วงใยของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
พูดไม่ได้เลย
ครับ
พูดเสียงออกแค่
เก็บไว้ ปล่อยคนละกล่องครับถือลูกถือเอามองกล้องนิดนึง
ท่านผบ.ตร.ที่อุตส่าห์นำสิ่งของมาแจกแก่ลูกแก่หลานแก่คนยากคนจน ขอบคุณมากๆครับ